ไก่ย่างถูกเขาไว้ไก่ย่างถูก
นักกีฬานะครับ น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มอยู่บริเวณเต็นท์แล้วก็บริเวณใต้ใต้สแตนนะครับ อ่าวันนี้วันนี้เราก็เดี๋ยววันนี้อะไรทานได้วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวนะครับจากผู้สนับสนุนจากทางคุณนะครับแล้วก็มีไอติมนะครับไอติมด้วยไอติมอาหารไทยนะครับโอ้โหหวานมาครับผมทานข้าวกันทำไมเนี่ย ก็มีน้ำอัดลมนะครับน้ำดื่มบริการตลอดงานเลยนะครับ
วิ่งวิ่งเปรี้ยววิสกับทีด้า ตอนนี้เลย
อ่าเดี๋ยวขอเชิญนักกีฬาวิ่งเปรี้ยวนะครับของโตโยต้าวิสกับนิสสันทีด้านะครับเชิญลงมาที่สนามครับ นักกีฬาวิ่งเปรี้ยวหญิงครับสิบคนครับสิบคน
อ่านชื่อเลยอ่านชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววิทวิทกับทีด้าก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยววิสกับทีด้า
นี่ครับนี่ วิทกับทีด้า
วิ่งยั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 งไม่ถึงรอบเราไม่ใช่
คนไหนวิ่งเปรี้ยว
ไม่ไม่ไม่ให้ให้มารายงานตัวไว้ก่อนให้มารายงานตัวไว้แถวหน้าก่อน เร็วเร็ว สามขอเสียงหน่อย ร้อยสี่สาม
เรื่องประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้ก็
ที่ชนะเลิศนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ ก็จะให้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  อ่า
ยังไงครับ
สองศูนย์แล้วครับสองศูนย์แล้วครับครึ่งแรก
ให้ส่วนลดสำหรับทีมที่ชนะเลิศ
เก่งมากเก่งมากเรามากเรามาก
ไหนกองอ่ะ
นะครับลองดูได้ก่อนนะครับก็จะให้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติว่าเราได้ส่วนลดเดิมอยู่แล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บวกเข้าไปอีกห้านะครับก็ได้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่านักกีฬาทางวิทย์จะพร้อมแล้วครับลงมาแล้วนะครับ อ่าดูว่าดูได้เลยกีฬาครับ เช้าตลอด อ่าทางกล้องทางกล้อง ทางกล้องเช้าแล้วดูแถว
ใช่ไหม ค่ะเราเยอะสุดแล้ว